ครับทีนี้มาถึงคลิปที่2จากการพูดถึงเรื่องของการสักเส้นบนลายมือนะครับ มือที่นำเสนอให้ดูอยู่นี้เป็นมือที่ไปสักแล้วปังนะ การงานดีการเงินดีนะครับเนี่ยมือนี้อันนี้คือเป็นภาพที่ไปสักมาแล้วเส้นมันจางนะเส้นมันจางแล้วทีนี้ไปเติมทีนี้ นะครับ อันนี้คือภาพหลังจากที่ไปสักแล้วไปเสริมเส้นอีกแล้วไปเสริมเส้นอีกเส้นมันก็เลยจะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่รวยเป็นระดับเศรษฐีมหาเศรษฐีในประเทศไทยนี่โอ้โหมีแต่ของดีของขลังทั้งนั้นเลยนะ จัดหิ้งพระนี่จะมีแต่ของเก่าของดีๆทั้งนั้นนะเนี่ยสายมูเต็มๆเลยนะคนที่รวยจริงๆนะครับ ท่านก็มีสายมูเหมือนกันนะครับ มันถึงบอกว่ามันเป็นด้านความเชื่อไง ด้านความเชื่อ ส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะครับ คุณไม่เชื่อคุณก็ไม่ต้องไปหาทางวิธีกันแน่กันแหนคนอื่นเขาหรอกไอ้ประเภทบางคนถ้ามันดีขนาดนั้นครับไม่ไปบอกรัฐบาลให้เปิดคอร์สสอนเรียนไปเลยล่ะอันนั้นมันก็พูดแบบมีอคติเกินไปนะ อคติเกินไปพูดแบบไม่รู้พูดมั่วๆไปอย่างนั้นแหละนะครับเพราะมันก็คือศาสตร์ของความเชื่อเหมือนศาสตร์อื่นๆที่ทุกคนบูชากราบไหว้อยู่ในประเทศนี้เหมือนกันนั่นเองนะทีนี้จะพาไปดูมือที่มีปัญหานะครับ และมือนี้เป็นมือที่ไปสักแล้ว มันไม่ปัง คือมันมีปัญหาแหละ ปัญหาเรื่องของธุรกิจการงานเสียหายพอหลังจากที่ไปสักมาแล้วบอกว่าเป็นเพราะลายสักสักเส้นบนลายมือนี่แหละไปโทษ การไปสักบนลายมือไปโทษเส้นนั้นเส้นนี้คือมือนี้นะครับถ้าจะว่าตามจริงนะมันมีปัญหาในตัวเส้นมือจริงๆอยู่แล้วก่อนที่จะไปสักเส้นในมืออยู่แล้วถ้าด้วยซ้ำนะเนี่ยบริเวณนี้ นะบริเวณนี้เส้นมันเสียหายมันชำรุดมันเป็นเส้นแผ่วๆบางๆมีเส้นมาตัดมาชนเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ก่อนแล้วนะมันมีปัญหาอยู่แล้วมันเสียอยู่แล้วต่อให้คุณไม่ไปสักหรือคุณไปสักแล้วไปมีของดีหรือไปเอาอย่างอื่นมาบูชายังไงมันก็ไม่ขึ้น นะมันก็ไม่ขึ้นเพราะมันคือวิบากกรรมที่คุณต้องชดใช้เสียก่อน พอมาเห็นเนี่ยมันอยู่มือซ้ายตรงนี้นี่ตรงนี้เดี๋ยววงให้ดู นะวงให้ดูเนี่ยบริเวณนี้นะ เนี่ยจุดตำแหน่งนี้เส้นมันจะเป็นเส้นแผงแหว่งแหว่งเส้นแหว่งแหว่งเส้นขรุขระเส้นเสียหาย เส้นมันเสียหายนะเนี่ยตำแหน่งเส้นมาตำแหน่งนี้นะ แล้วก็มันจะมีเส้นมาชนเนี่ย 4-5 เส้นเนี่ยเส้นใหญ่ๆด้วยเส้นมาชนเนี่ยวิ่งออกมาชนจากหัวใจตัวเองเนี่ยอารมณ์ความตัวนี้ มันเสียหายมันบอกว่าตัวนี้บอกว่ามันจะมีปัญหาการเงินนะติดกันก็2 ถึง 3 ปีหรือ4 ปีได้เนี่ยจุดที่มันเกิดแหว่งๆตรงนี้นี่นะ หลังอายุเท่าไหร่มันจะเกิดขึ้นหลัง 42 ขึ้นไป หลัง 42 ไม่เกิน 46 เส้นในมือจริงบอกว่าจะมีปัญหาการเงินด้านธุรกิจการงาน ช่วงที่เจ้าตัวมีปัญหาก็คือช่วงเข้า 45 พอดี เนี่ยในตัวมือมันบอกมันเสียหายอยู่แล้วนะตรงนี้นะ แล้วไปโทษอะไรทีนี้ ไปโทษว่าเส้นไปเพราะไปสักลายมือนั่นแหละ เงินฉันจึงหายธุรกิจฉันจึงเสียหาย อันนี้มันก็ไม่ใช่แล้ว หาที่ระบาย หาที่ลงมากกว่านะ ก็มีหมอดูบางคนบอกว่า เพราะไปสักตัดเส้นสมอง ไปตัดเส้นสำคัญ โอ้โห บอกเบาเถอะเนาะพี่น้องเนาะ เส้นในมืออีหลีนั่นน่ะ เส้นวาสนามันก็ตัดเส้นสมองของมันอยู่แล้ว เส้นอื่นๆที่มันก็ตัดเส้นสมองของมันอยู่แล้ว ในมืออีหลีนั่นมันแห่งหลายกว่าการไปสักซะด้วยซ้ำอีก เส้นใหญ่ๆเส้นสำคัญด้วย มันมีเป็นพื้นฐานของเส้นมันตัดอยู่ในมือมันเป็นอยู่แล้ว นะมันบ่ได้เกี่ยวกับว่าไอ้เส้นไปสักแล้วมันจะเสียหายดอก มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยจุดนี้ต่างหากเนี่ยจุดนี้ จุดที่ผมเอาสี่เหลี่ยมครอบเอาไว้ให้เบิ่งนี่นะ ปัญหามันอยู่หม่องนี้คือเส้นมันเสียหายอยู่แล้ว มันบอกว่ามันจะเกิดเรื่องเสียหายทางการเงินการงานเนี่ยไอ้เส้นที่มันขาดขาดแหว่งๆกันเนี่ย มันมีเส้นตัดหลายเส้นซ้ำเนี่ยหลายๆเส้นหนักๆเลยมาตัดเนี่ย ต่อให้เจ้าเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งโบสถ์นะบูชามันก็บ่ขึ้นมันก็บ่ได้ซอยหยังเจ้าดอก เข้าใจบ่ก็คือจังผมไล่ฟังแต่ตอนแรกคลิปแล้วมันมีเงื่อนไขของสภาวะอารมณ์จิตใจทัศนคติในการมองโลกการใช้ชีวิต คุณจะดึงดูดเอาความสำเร็จมาให้เจ้าของได้เพราะการสักเส้นลายมือหมายถึงว่า มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะนำสิ่งต่างๆเข้ามา แต่คุณต้องไปทำเอง มันไม่ได้สักมา5 วัน 10 วัน เดือน 2 เดือนแล้วจะรวยปังๆไม่ใช่ มันต้องมีกระบวนการกระบวนการคิดกระบวนการลงมือกระทำต่อไปอีกนะ เพราะเรารู้ถึงเรื่องของพวกนี้จึงไม่เคยมีอคติกับใครที่สักลายมือบนประเทศนี้ คุณจะสักก็สักไปเถอะ แต่คุณต้องมีเงื่อนไขอย่างที่ผมไล่ฟังในคลิปแรกใครที่มาดูคลิปนี้ คลิปแรกต้องย้อนกลับไปดูแล้วคุณถึงจะเข้าใจว่าสักยังไงมันถึงจะปังมันถึงจะรวย มันต้องไปสัมพันธ์ยังไงนะครับจะไม่พูดซ้ำเดี๋ยวมันจะยืด และนี่คือจุดเสียหายของมือที่ขีดให้ดูอยู่นี้นะครับส่วนรูปแบบการสักถือว่าสักได้ดีนะสักในลักษณะของเส้นที่ส่งเสริมอยู่แล้วนะครับ ในมือนี้นะไม่มีอะไรสักไปในทางเสียหายนะ เพราะเส้นเนี่ยที่สักให้เนี่ยมันก็ถูกต้องตามกฎกติกาของการสัก เนี่ยอย่างจุดนี้เส้นไปคือหวังอะไรเนี่ย ความขยันนะตัวนี้มาพร้อมโชคและความขยัน เนี่ยตัวนี้มาออกจากเนินอังคารเนี่ยนะ นั่นหมายความว่าคุณต้องลงมือกระทำ คุณต้องอดทนต้องมีความขยันแล้ว อย่างเส้นอาทิตย์ที่สักขึ้นมาเนี่ย มันก็สวยอยู่แต่เส้นแท่นี้สักนะไม่ได้เสียหายอะไรนะ เนี่ยคือรูปแบบกว้างเห็นไหมไอ้ที่ สักนะครับ แต่ละที่อาจจะมีรูปแบบลีลาการสักไม่เหมือนกันพอมาดูมือข้างขวาในจุดอายุเดียวกันนะ ที่ต้องซูมมันเข้ามาเพื่อจะได้เห็นว่า มันมีจุดที่เสียหายเส้นมันแหว่งเส้นมันแหว่งวาสนาข้างขวาเป็นวาสนาไม่สมปรารถนานะในมือข้างขวานะ คนที่มีวาสนาไม่สมปรารถนามันจะต้องเกิดเหตุ นะครับมันจะต้องเกิดเหตุสักครั้งหนึ่งในรอบหนึ่งแบบใหญ่ๆมีปัญหานะมันต้องมี มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใครทำการตัดสินใจของตัวเองนั่นแหละเพราะมือขวาคือมือการใช้เหตุผลไงเหตุผลตรรกะเหตุผลความคิดการตัดสินใจการวางแผนของคุณเองนั่นแหละ มันพลาดนะมันพลาดตัวคุณเองนั่นแหละเนี่ยอย่างเส้นตัวนี้มันก็บอกว่าเสียหายมันจะดึงเข้ามาให้ระวังตัวนี้บอกว่าให้ระวังความเสียหายด้านการเงิน และเครดิตชื่อเสียงอยู่แล้วเส้นตัวนี้นะครับในจุดนี้มันก็มีเส้นมาชนเนี่ย เส้นใหญ่ๆมาชนอีก ก็เป็นเส้นแหว่งๆอีกเหมือนกันมันตรงกันกับมือข้างซ้ายนะ มันเป็นเส้นแหว่งๆให้หายไม่คมไม่สม่ำเสมอกันเนี่ย ปัญหาในตัวนี้ที่มันเกิดเนี่ยมันก็คือมันเป็นกรรมของตัวเจ้าของมือเองนั่นแหละ มันไม่ได้เกี่ยวว่าการที่คุณไปสักเส้นอะไรมาแล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณเสียหายหรอก อันนี้คือพูดตามหลักวิชาความรู้ การเส้นอ่านเส้นในมือนั่นแหละในมือจริงๆอะนะ แล้วยิ่งเนี่ยถ้ารู้วันเดือนปีเกิดนะ มันยิ่งจะเห็นได้ชัดอีกนะ ยิ่งจะเห็นได้ชัดปัญหาในปีที่มันเกิดปัญหาปีไหนปีอะไรมันจะเห็นตัวเลขบอกได้ชัดเลยเหมือนกัน กับจุดอายุที่ดูในเส้นเนี่ยมันเสียอยู่แล้วนะมันเสียอยู่แล้วมือซ้ายเนี่ยนะ เนี่ยมือซ้ายเนี่ยนะ มันระบุอยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยเงื่อนไขในมือซ้ายเห็นไหม เส้นบริเวณนี้เนี่ย มันจะมีเส้นวิ่งมาชนแล้วก็เส้นแหว่งแหว่งเส้นมันหายด้วย เส้นแหว่งแหว่งเส้นหายอีกเนี่ย มันเสียครับมันเสียอยู่แล้วพื้นฐานเดิมมันเสียอยู่แล้ว นะ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการว่าไปสักเส้นมาทับเส้นนั้นเส้นนี้จะเกิดปัญหาโน่นนี่นั่นมันไม่เกี่ยวหรอกนะไอ้พวกนั้นมันเป็นปัจจัยรอง นะครับ ปัจจัยรองๆด้วยนะ เนี่ยอย่างมือนี้ไม่ต้องไปสักอะไรที่ไหนเลยเพราะเป็นวาสนาที่ดีอยู่แล้วเนี่ย สมปรารถนาอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยแนวของเส้นวาสนาจากเนิน หลักฐานขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยเข้าถึงใจพอดีพอดีเลยเนี่ยนะ ไอ้อย่างนี้มือแบบนี้ไม่ต้องไปสักนะครับ สมมตินะครับในความเห็นส่วนตัวผมนะสมมติว่าถ้าผมเป็นคนสักเนี่ยผมจะสักเฉพาะในเส้นที่มันเสียหาย เสริมเฉพาะในจุดที่มันเสียเท่านั้นอะไรที่มันดีอยู่แล้วผมจะไม่ไปยุ่งกับมัน นะคือเรารู้อยู่แล้วว่ามือแต่ละมือมันมีพื้นฐานยังไงเขาทำอาชีพอะไรเขาต้องการแบบไหนเนี่ย ผมจะเสริมในสิ่งที่เขาต้องการแค่นั้นเอง นะครับ ไม่ไปสักแบบเยอะแยะมากมายหรอกถ้าเป็นผมเองนะถ้าผมจะทำแต่ผมไม่ทำหรอกพูดให้ดูเฉยๆคือต้องถามเจ้าของมือว่าเขาต้องการอะไร ต้องการด้านไหน แล้วไปดูในมือจริงว่ามันมีด้านไหนในมือ มันเด่นด้านไหน แล้วมันอ่อนด้านไหนในมือ นั่นแหละ ตัวนี้มันจึงจะส่งเสริม ทุกคนไม่จำเป็นต้องไปสักในรูปแบบ pattern เดียวกันนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ครับทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ สักลายมือยังไงให้ปังก็ไปดูในคลิปแรกแล้วค่อยมาดูคลิปที่สองแล้วกันนะครับ